130,000
130,000 บาทนะครับ ขอคุณแสงนวล
31,000
130,000
แสนสาม ไม่ใช่รุ่น 130,000
130,000
1,100
1,100 บาท 99 บาท คุณมณี คุณสาคร เถาหอม ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน เนืองนองอเนกอนันต์ สารพันโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียน กาเม จะ รูเป หิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา โอ อะยัมภะทันตา วันทิตวา สัพพะพุทธานัง สัพพะคุณัง มเหสินัง ตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาพุทธัสสะ ว่า
ตบมือให้ท่าน สส นะครับ
ครับ ตอนนี้ท่าน สส ผู้แก้ว สุขวงศ์ สส ยโสธร เขต 2 พรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ที่ทางคณะกรรมการบริหารวัดเฮา กรรมการหมู่บ้านเฮาได้ไปเรียนเชิญท่านมาบุญ
มา อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมา ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สัง Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
เนี่ย มวยดีเลย ฟังเสียงเตะแม่ง
ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ
สาธุ สาธุ เดี๋ยวรออีกต้นหนึ่งเท่านั้น
สบายดี
ขอขอบคุณท่าน สส. บุญยอดสมวงศ์ เพิ่นมีข้าวกล่อง มีน้ำส้มน้ำหวานนะครับ มาให้พี่น้อง เดี๋ยวเอาสัก ร่วมพิธี จริญชัยมงคล
วาลานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัญจะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจตุปัจจัย พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าตลอดกาลนานเทอญ สาธุ